น้องปลาวาฬกำลังช่วยชีวิตเป็ดอยู่นะคะ กำลังช่วยชีวิตเป็ด จะหาเจอไหมนะ น้องปลาวาฬจะหาเจอไหมนะ เป็ดอยู่ตรงไหน ลองหาดูสิลูก ค่อยๆหาเร็วๆ ทำยังไงจะช่วยชีวิตเป็ดได้นะ เอ๊ะ เป็ดอยู่ตรงไหนนะ หา หาเร็ว หาเร็ว เป็ดอยู่ตรงไหนเอ่ย น้องพยายามหาเป็ดอยู่เลย ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย เจอไหมคะลูก เจอไหม เจอไหมคะ เจอไหม อยู่ที่ไหน เร็วๆ น้องปลาวาฬจะช่วยชีวิตเป็ดได้แล้ว โอ้โห กำลังมีความพยายามนะคะตอนนี้ เร็วๆ ฮึบ ฮึบ แม่ส่งกำลังใจช่วยนะ น้องปลาวาฬช่วยเป็ดให้สำเร็จนะคะ โอ้โห อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนคะ เจอไหม เจอเป็ดไหมคะ อันแน่ เจอไหมคะ เจอไหม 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 ว้าว น้องปลาวาฬช่วยชีวิตเป็ดได้แล้ว เก่งจังเลย ไหนยิ้มสวยหน่อยค่ะ คนเก่งยิ้มสวยหวานๆหน่อย ช่วยชีวิตเป็ดได้แล้วนะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ